จะมารีวิวรถ อ่า เอ็น พี อาร์ ตัวนี้เป็น ISUZU NPR เครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ แรง แอร์เย็น ยาว ห้า เมตรนะครับตัวนี้ กระบะยาว ห้า เมตร ตัวพิเศษตัวยาว ห้า เมตร รถซื้อไปก็ลุยงานได้เลยครับเติมน้ำมันลุยงานได้เลยวิ่งงานได้เลยของเหลือผมก็เปลี่ยนไปหมดแล้วน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายกรองน้ำมันเครื่อง กรองโซล่ากรองอากาศเปลี่ยนใหม่หมดแล้ว ซื้อไปก็ลุยงานได้เลยเติมน้ำมันอย่างเดียวลุยงานได้เลยวิ่งทางไกลสบาย มาดูตากล้องมาดูรอบรถ นะ ดูชัดๆ จ้ะ ตากล้องนะ อ่ะดูกระสีนี่ ถ่ายกระสีสักหน่อยสิ รถสวยครับรถสวย รถลูกโลดสวยทุกคัน พร้อมลุยงานได้เลย มาไม่ผิดหวังครับ มาดูฝาท้ายดิ ท้ายเออเอาดูพื้นกระบะดิ พื้นกระบะปูเหล็กแล้วล่ะเหล็กตีนไก่ตีนเป็ดอะไรเนี่ยที่เขาว่ากันนะเนาะ เออพื้นไม้นะปูเหล็กทับ แข็งแกร่ง อ่ะตากล้องมาทางนี้ อ่ะตากล้องมันต้องถ่ายคนมากหรอกถ่ายรถเออ รถงามไหม รถสวย อืม คอกเหล็กสูง บรรทุกได้เยอะ วิ่งทางไกลสบายมาไม่ผิดหวัง มา มาดูภายในกันดิ อืม ภายในก็สวย อ่ะ ในหลังคาด้วยดิ โอเคแล้วลูกป่ะ